สวัสดีค่ะ อารียา โอบิเดียกู จากภาควิชาเศรษฐศาสตร์เกษตรและทรัพยากร คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ งานวิจัยที่สนใจและเคยได้ทำมาก็คือเป็นการศึกษาเกี่ยวกับความสามารถของเกษตรกรในการปรับตัวต่อปัญหาน้ำท่วมนะคะ ซึ่งปัญหาน้ำท่วมนี้เนี่ยเรา ตั้งใจศึกษาเนื่องจากว่ามันเป็นผลกระทบอันหนึ่งที่สำคัญในภาคเกษตรของปัญหาภาวะโลกร้อน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งภาวะน้ำท่วมหรือภัยแล้งเนี่ยจะทวีความรุนแรงมากขึ้นในอนาคตในประเทศนะคะ ซึ่งการศึกษานี้เนี่ยตั้งใจจะพยายามหาแนวทางที่จะเติมเต็มช่องว่างเกี่ยวกับสมรรถภาพและความสามารถของเกษตรกรในการปรับตัวให้สามารถรับมือกับภัย ที่จะมีมากขึ้นในอนาคตได้ และก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ นโยบายของภาครัฐที่จะสนับสนุนและเพิ่มขีดความสามารถให้เกษตรกรนะคะ อีกงานหนึ่งก็คือได้ไปช่วยกับ โครงการพัฒนา ของสหประชาชาตินะคะ เป็นการเสริมเสริมสร้างขีดความสามารถของบุคลากรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการ จัดทำแผนการปรับตัว ในภาคเกษตรนะคะ โดยการนำหลักการแนวคิดนะคะของการใช้เครื่องมือการวิเคราะห์ต้นทุนประโยชน์ แล้วก็การนำการวิเคราะห์แบบหลายเกณฑ์ หรือว่าเรียกว่า multi criteria analysis ก็คือการนำสองเครื่องมือนี้นะคะ ไปช่วยในการวางแผน ของเจ้าหน้าที่ทั้งในระดับส่วนกลางและระดับท้องถิ่นนะคะว่าจะมีการทำ จัดทำความสำคัญของโครงการอย่างไร เพื่อให้สามารถสนับสนุนให้เกษตรกรสามารถปรับตัวแล้วก็รับมือกับ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนหรือสภาพภูมิอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในอนาคตค่ะ